สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเต้ เด็กหนุ่มนักศึกษาปีหนึ่ง เนื่องจากตอนที่เขาเข้ามหาลัยแรกๆ เต้จองหอในไม่ทัน ทำให้ต้องออกมาหอข้างนอกแทน แต่ช่วงนั้นแทบจะไม่มีหอไหนว่างเลย ถึงมีก็ราคาแพง เต้จึงไปถามเอาจากรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ได้แนะนำหอให้ที่หนึ่ง เป็นหอพัก5ชั้น ซึ่งราคาถูกมากๆ ค่าเช่าแค่เดือนละ 2,000 เท่านั้น แต่รุ่นพี่ก็บอกไว้ว่า หอนั้นน่ะเคยมีประวัตินะ ที่ชั้น 5 ห้อง 504 เคยมีนักศึกษาผู้หญิงผูกคอตาย เพราะผิดหวังเรื่องผลการเรียนและก็เฮี้ยนมาก แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ พอชั้น 5 เขาปิดตายไปแล้ว ด้วยความที่เต้เองก็ไม่ใช่คนกลัวผี จึงตัดสินใจเช่าหอที่นี่ พอคุยตกลงกับป้าที่คุมหอเสร็จ สรุปว่าเต้ได้พักที่ห้องชั้น 4 ห้อง 404 ซึ่งหมายความว่าข้างบนห้องเต้นั้นเป็นห้อง 504 นั่นเอง คือหอนี้ห้องที่กว้างที่สุดจะเป็นห้องที่ลงท้ายด้วยเลข 04 เพราะเป็นห้องมุมสุด เต้เองคิดว่าจะเช่าทั้งทีก็อยากได้ห้องกว้างๆเหมือนกัน แต่ชั้นอื่นก็เต็มหมด เต้เลยตัดสินใจเอาห้องนี้ โดยที่หอนี้จะมีลิฟต์ด้วย แต่เปิดให้4ชั้นเท่านั้น ส่วนชั้น 5 ได้ปิดตายไว้อย่างที่รุ่นพี่เต้เคยบอกจริงๆ คืนแรกที่เต้นอน เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีคนมาทำอะไรข้างบน ลากเป็นเสียงเก้าอี้ดังคลืดคลืดแล้วก็เงียบไป สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มอีกกระแทกพื้นดังโครม ช่วงแรกๆเต้ก็กลัว แต่หลังๆก็เริ่มชิน เพราะมาแทบจะทุกคืน จนมีอยู่คืนหนึ่ง เต้อารมณ์ไม่ค่อยดี และกำลังจะนอน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเดิมอีกแล้ว และด้วยความที่อารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เขาเลยตะโกนไปว่า โอ๊ย อะไรนักหนาวะ กูจะนอน มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงเหรอ ไอเด็กสอบตก เชื่อไหมว่า เสียงที่กำลังดังอยู่นั้น กลับเงียบในทันที สักพัก เสียงลากเก้าอี้ก็มาอีกเหมือนเดิม แต่คราวนี้ดังกว่าเดิม และเร็วกว่าเดิมมากๆ ก่อนจะจบด้วยเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นที่ดังกว่าทุกครั้ง ตอนนั้นเต้เริ่มกลัวแล้วก็คิดในใจว่า ผีนี่มันประชดได้ด้วยเหรอวะ วันต่อมาเย็นๆเต้กลับมาจากเรียนก็ขึ้นห้องกะจะไปนอนตามประสาเด็กหอ เขาได้ขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย พอประตูลิฟต์เปิด เต้ก็เดินออกจากลิฟต์แล้วก็เลี้ยวไปทางห้อง ตอนนั้นสายตาเขามองแต่โทรศัพท์อยู่ แต่เต้กลับรู้สึกแปลกๆได้กลิ่นเหม็นอับอย่างรุนแรง ที่พื้นก็ดูมีแต่ฝุ่นสกปรก เต้ก็เลยเงยหน้าขึ้นมา ปกติที่กำแพงจะเขียนเลขชั้นไว้ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่เลขสีที่เขาคุ้นเคย มันกลับเป็นเลข5ตอนนั้นเต้งงมากว่าลิฟต์มาส่งชั้นนี้ได้ยังไง เพราะต่อให้กดผิดมันก็ไม่สามารถขึ้นมาชั้น5ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันถูกล็อกเอาไว้ เต้แอบหันไปดู ที่ห้อง504ก็เห็นประตูปิดอยู่ ตอนนั้นเขายังพอมีสติ เลยรีบหันหลังไปจะลงลิฟต์กลับไปชั้น4แต่ประตูลิฟต์ก็ปิดซะแล้วจะกดปุ่มให้ลิฟต์มาลิฟต์มันก็ไม่มา เต้เลยคิดว่าต้องลงบันไดแทนแต่ปรากฏว่าสุดท้าย ทางลงของบันไดนั้น มีประตูเหล็กปิดอยู่ เพื่อกันคนไม่ให้ขึ้นมาที่ชั้น5เต้ต้องโทรหาคุณป้าที่คุมหอให้มาเปิดประตูเหล็กให้ ระหว่างรอเต้ก็หันไปดูที่ห้อง504อีกครั้ง แต่คราวนี้ ประตูมันดังแง้มอยู่ พร้อมกับได้ยินเสียงฝีเท้าคนจากในห้องนั้นชัดมากๆประกอบกับเสียงลากเก้าอี้ แล้วสิ่งที่เต้เห็นต่อจากนั้นก็คือ ผู้หญิงที่ลักษณะก้มหน้ากำลังเดินออกมาจากห้องนั้น โดยมีเชือกผูกอยู่ที่คอ เต้เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตรงมาทางบันไดที่ประตูเหล็กล็อก เขาทุบประตูรัวๆแรงๆ ด้วยความกลัวสุดขีด ตะโกนป้าป้าเปิดประตูหน่อยเร็วๆโดยที่เสียงฝีเท้านั้นมันค่อยๆใกล้เต้เข้ามาเรื่อยๆ ในหัวตอนนั้นเต้คิดว่าเขาคงไม่รอดแน่ๆ แต่คุณพระช่วย ป้าเจ้าของห้องเปิดประตูเหล็กมาพอดี เต้รีบวิ่งออกมาป้าเลยถามเต้ว่าเขาขึ้นไปได้ยังไง เต้ก็บอกว่าลิฟต์มันพาเขาขึ้นมาเอง ป้าแกเลยเรียกช่างมาดูลิฟต์ ปรากฏว่าลิฟต์มันก็ไม่ได้เสียอะไร ช่วงนั้นเต้อยากจะย้ายออกจากหอนี้มากๆแต่ก็ไม่มีที่ไป เขาเลยต้องไปขออาศัยเพื่อนอยู่สักพัก ซึ่งก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟัง ได้แต่อ้างว่าจะมาทำโปรเจกต์ด้วย เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงทำโปรเจกต์พอดี หลังจากนั้นราวๆครึ่งเดือนได้ ความกลัวก็ค่อยๆหายไป เต้ก็เลยกลับไปพักที่หอเดิม แต่ใช้การเดินขึ้นบันไดแทน ช่วงแรกๆก็ปกติดี ไม่มีอะไร แล้วก็คิดว่าทุกอย่างคงจะจบลงแล้ว แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น คืนหนึ่ง เต้กลับมาจากงานวันเกิดเพื่อนประมาณ5 ทุ่ม รู้สึกง่วงๆเพลียๆ ก็เลยขึ้นลิฟต์เพราะขี้เกียจเดินบันได พอลิฟต์เปิดเต้ก็เดินขึ้นไปที่ห้องไขกุญแจเข้าห้องตามปกติ แต่เสียบกุญแจไขยังไงก็เสียบไม่ได้ เขาก็เลยผลักประตูเข้าไป ปรากฏว่าประตูไม่ได้ปิดเอาไว้ เต้ก็เลยสงสัยว่าตอนเขาออกจากห้องนั้นเขาปิดไม่สนิทหรอ หรือว่ามีใครมางัดห้องเขาหรือเปล่า พอเช็คสภาพดูห้องก็ปกติดี เต้ก็เลยปิดไฟนอน ช่วงที่เขากำลังจะหลับ ตากำลังจะปิด เต้ก็รู้สึกหนักๆตัวขยับไม่ได้ เต้ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า เขานั้นกำลังโดนผีอำ ทันใดนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้ แล้วก็เดินลากเก้าอี้มาที่กลางห้อง แล้วขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ ก่อนที่จะใช้เชือกผูกกับพัดลมเพดานคล้องคอตัวเอง แล้วเตะเก้าอี้จนล้มลง เธอดิ้นทุรนทุรายจะขาดใจอยู่สักพัก กระตุกอีกหลายทีจนนิ่งไป ตอนนั้นเต้ขยับไม่ได้เลย ได้แต่มองอยู่อย่างนั้น เต้กลัวมาก กลัวจนน้ำตาไหล แล้วภาพนั้นก็ค่อยๆหายไป สักพัก เต้เริ่มขยับตัวได้ เขาจึงรีบโทรหาเพื่อน เพื่อให้มารับที่ห้อง เพราะเขาไม่กล้าขยับตัวออกจากตรงนั้น ระหว่างรอเพื่อนมาด้วยความเพลีย เต้ก็เผลอหลับไปอีก คราวนี้เขาฝันว่าตัวเองนั้นเกรดตกจนต้องถูกรีไทร์ เขาเครียดมาก เครียดจนตัดสินใจผูกคอตาย ในฝันเต้เอาเชือกมัดคอตัวเองกับพัดลมเพดาน แล้วทิ้งตัวเองลงมา เต้รู้สึกเหมือนจริงมากๆ หายใจไม่ออก เหมือนหัวจะระเบิด ลูกตาเหมือนจะหลุดออกจากเบ้า ในขณะที่เต้กำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่นั้น เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงโทรศัพท์มือถือ เขารีบกดสายรับ ซึ่งปลายสายนั้นเป็นเสียงของเพื่อนเต้ มึงอยู่ไหน กูขึ้นมาหาแล้วเนี่ย เปิดประตูให้กูหน่อย เต้ตอบกลับไปว่า กูก็อยู่ในห้องไง เปิดเข้ามาเลย กูไม่ได้ล็อก หรือมึงไปผิดห้องหรือเปล่า เพื่อนเต้ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วก็เนี่ยห้อง404ประตูมันล็อกอยู่กูก็เคาะอยู่นานแล้วเนี่ย จากนั้นเพื่อนเต้คิดว่าเต้เป็นอะไรก็เลยเรียกป้าคุมหอเอากุญแจสำรองมาให้เปิดประตู พอเปิดได้ปรากฏว่าในห้องกลับไม่มีใครอยู่เลยสักคนหนึ่ง พอเพื่อนบอกว่าห้องเต้ไม่มีคนอยู่เลยถามเต้ว่า ตกลงมึงอยู่ไหนกันแน่วะ ตอนนั้นเต้ถึงกับช็อกไม่ได้พูดอะไรต่อ เต้เอาไฟโทรศัพท์มือถือส่องไปรอบๆห้อง แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะว่ามันไม่ใช่ห้องของเขา คือสภาพห้องที่เต้อยู่ตอนนี้คือเก่ามาก ไม่เหมือนกับตอนแรกที่เข้ามา หยากไย่เต็มห้องไปหมด เหม็นอับสุดๆพอส่องไฟไปที่พัดลมเพดานสภาพพัดลมเหมือนถูกดึงจนเกือบหลุดออกมาจากเพดาน ตอนนั้นเขาพุ่งตัวออกมาที่หน้าห้องทันที เต้เลยเห็นเลขที่หน้าห้องว่าเป็นเลข504ช็อกหนักไปอีกขนลุกวาบไปทั้งตัว เต้เลยจะวิ่งลงข้างล่างระหว่างวิ่งออกมาเต้ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบสะใจดังมาจากข้างหลัง ตอนนั้นเต้ร้องไห้ไปด้วยเพราะว่ากลัวแบบสุดขีด จนเหมือนเขาจะอาเจียนออกมาให้ได้ เขาวิ่งตรงมาตรงบันได ก็เจอประตูเหล็กปิดอีกแล้วแต่คราวนี้เต้กระโดดถีบจนสุดแรงเกิดจนกรเล็กๆที่ติดอยู่กับพื้นนั้นหลุดออกเขารีบเปิดประตูเหล็กแล้วก็วิ่งออกมาทันที พอวิ่งลงมาก็เห็นเพื่อนกับป้า อยู่หน้าห้องเต้เต้รีบวิ่งไปกอดเพื่อนแบบไม่อาย หลังจากนั้นเต้ต้องหยุดเรียนกลับบ้านต่างจังหวัด และไปอยู่วัดร่วม10 วัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเต้ เขารู้เลยว่ามันเกิดจากการที่เต้นั้นปากพล่อยพูดจาไม่ดี ว่าโอ๊ยอะไรกันนักกันหนาวะกูจะนอน มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงหรอไอเด็กสอบตก ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับอย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ